เรียนเชิญทุกท่านได้โปรดประนมมือขึ้น ตังภควันตังอภิปูชยามา ตรัสรู้เองโดยชอบ ด้วยเครื่องสักการะวาคาโตภควตาธัมโม ข้าพเจ้าทั้งหลาย พระธรรม อันพระผู้มี สุปฏิปันโนภคว ตังสังฆังอภิปูปเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชาของพระผู้มีพระภาคเจ้า นี้ นมัสการพระคุณเจ้า ท่านอาจารย์พระมหาสมปอง ตาลปุตโตที่เคารพอย่างสูง กรราชวิทยาลัย ปริญญาโทสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาโทพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์มหาวิทยาลัยมหา นะครับมีการศึกษาของท่านสรุปได้ดังนี้ จากการที่ท่านได้
ที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี ความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านพลเรือโทวิ
ทำงานก็ไปทำเงินขายในบ้านไม่เป็นทางเงินได้เรา ใครเสียใจมือลง นะ รู้สึกจะไม่ค่อยจริงใจกับพระเท่าไหร่ไม่จริงใจมากก็บรรยายมากจริงใจน้อยก็บรรยายน้อย อีกครั้งเอามือลงก่อนพบพระดีใจยกมือขึ้นครั้งที่สอง จ้า เจริญพร ก็แล้วแต่สามียักษ์ภรรยามาเทวดาอยู่ที่ไหนก็เป็นเทวดาเดินดินได้ไม่มือไวไม่ลักไม่ขโมยไม่ทุจริตวัเทวธรรมหิริโอตตัปปะหรือจะอ่านหิริโอตตัปปะก็แล้วแต่อายชั่วกลัวบาปก็กลายเป็นเทวดานางฟ้าแล้วทุกคนทุกท่านแต่ถ้าตรงข้ามนะครับถ้าเกิดไม่มีศีลห้านะครับเช่นผิดศีล เข้าใจไหมเราเฮ้ยเพื่อนได้ดู หลังๆมาบ้านเล่นสองรอบแล้ว ได้ดูข่าวฝรั่งตกบ่อจระเข้ไหมโอ้ไม่ได้ดูอ่ะ แล้วเป็นไงมีใครมาช่วยไหมไม่มีโอ้น่าสงสารก็ตายหรือเปล่าอ๋อไม่ตายจระเข้ไม่กินผลไม้ เข้าใจเยอะเข้าใจไหมเห็นเป็นอะไรขึ้นมาหน้าจอธรรมดาขอไปนะครับคอมอาตมาพอดีมีไวรัสลงคอม